ข้าวคลุกกะปิค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ กะปิไปคลุกกับข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำข้าวคลุกกะปิ เราต้องทำกะปิคลุกข้าวก่อนค่ะ ซึ่งวิธีขั้นตอนในการทำนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ชั่งกะปิกันก่อนนะคะ กะปิที่ เราจะใช้ นี่ กะปินี่กะปิเป็นกะปิอย่างดีนะคะ แล้วก็ มีความหอมแล้ว อันนี้สามารถเลือกซื้อได้ในตามท้องตลาดนะคะ แต่ว่าเราจะต้อง ดูว่า ลองมาทำดูก่อนว่ากะปินั้นอ่ะเขาอร่อยไหมหอมไหมมีกลิ่นคาวไหมมีเศษ พวก เศษ พวก อะไรอ่ะพวกเศษปลาเศษอะไรที่แบบว่ามันเป็นกากขยะอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าไม่พึงประสงค์อ่ะมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเกิดว่ากะปิอย่างดีอ่ะ มันจะไม่มีเศษพวกนี้ แล้วก็คือละเอียดแล้วก็มีความหอม แล้วมีรสชาติที่ดีไม่เหม็นสาบ อันนี้คือสำคัญเลย เราต้องเลือกซื้อกะปิลักษณะที่ดีด้วย ไม่งั้นข้าว คลุกกะปิของเราอ่ะมันจะไม่อร่อย อันนี้เราก็จะมาชั่งกะปิก่อนกะปิที่เราใช้ ที่เราทำอยู่ที่120 กรัม เราจะชั่งกะปิ120 กรัม เดี๋ยวเราชั่งกันไปเลย120 กรัมเนี่ยที่สำหรับ ทำได้อยู่ที่14ที่นะคะ14ที่เลย14เสิร์ฟค่ะทำได้14เสิร์ฟ120 กรัม เกินเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะพอดี20ก็ ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อย ผงปรุงรสรสดีรสหมูนะคะ ใส่ไปสัก2ช้อนชา ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความ เข้มข้นของรสชาติที่ดีนะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ น้ำที่ใส่ลงไปในกะปินี่ อยู่ที่ 500 กรัมนะคะ แล้วเราก็แช่เขาไว้แบบนี้เลย แช่เขาไว้แบบนี้ ให้ละลาย กะปินี่ต้องละลายก่อนนะต้องมาทำให้มันละลายน้ำก่อนไม่อย่างนั้นเวลาเราเอาไปผัดมันจะ ไม่เกาะกันเป็นก้อน เราก็ต้องมาละลายน้ำกันก่อนเดี๋ยวกะปิละลายน้ำแล้วเดี๋ยว มาผัดกันนะคะ น้ำดีแล้วก็เดี๋ยวจะทำการผัดกะปินะคะ ก่อนจะนำไปคลุกกับข้าวเนี่ยเราก็ต้องผัดกะปิให้มันสุกก่อนแล้ววิธีการก็คือว่า เราต้องใส่น้ำมันลงไป นะให้ตั้งกระทะให้ ร้อนหน่อยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ พอประมาณเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้ สามเกลอหน่อยนะคะ ตักมาประมาณช้อนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ ผัด ให้สามเกลอหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่กะปิค่ะ นี่ที่ละลายน้ำแล้วนะคะเตรียมไว้แล้วนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะให้สุกเลยค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวพอเดือดนะคะกะปิสุกแล้วเราก็จะไปคลุกข้าวกัน เนี่ยค่ะพอให้เขาเดือดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผัดให้เขาสุกหอม ตอนนี้กะปิเราสุกแล้วเดี๋ยว ไปคลุกข้าวกันได้เลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะอันนี้ก็ข้าวที่เราหุง สุกแล้วนะคะก็ ใส่ไปเลยค่ะราดไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ หอมมากๆกะปิอย่างดีนี่ หอมจริง ไม่เหม็นสาบนะคะกะปิเรา เสร็จแล้วเราคลุกกันได้เลย เวลาคลุกข้าว คลุกให้เข้ากันแบบนี้ คลุกข้าวกำลังร้อนๆมันจะทำให้ น้ำกะปิที่เราผัดมาเนี่ยซึมเข้ากับข้าวได้ดีนะคะ อย่าไปคลุกข้าวที่เย็นนะ มันจะทำให้ข้าวของเราแฉะด้วยแล้วก็ น้ำคลุกกะปิ มันไม่ซึมเข้าข้าว ต้องทำตอนที่ข้าวสุกใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ คลุกง่ายค่ะมันก็จะ ซึมเข้ากับเนื้อข้าวไปเลย คลุกให้ทั่วค่ะ อันนี้ก็สูตรที่เราใช้ ในครั้งนี้นะคะก็จะ ทานได้ทั้งหมด14คนด้วยกันนะคะ14ชาม อิ่มพอดีค่ะ ข้าวก็หุงก็ใช้อยู่ที่9ถ้วยตวงค่ะ หม้อหนึ่งพอดี ทำทานทำขายก็ได้นะคะกำไรดีนะคะ ข้าวคลุกกะปิคนนิยมทานนะคะเป็นอาหารคลีนเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ ตอนนี้ข้าวของเราเริ่ม สีเริ่มเข้ากันแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะสีมันจะสวยมาก ไม่เข้มและไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ สำคัญที่กะปิเลยค่ะถ้าหาซื้อกะปิที่ อย่างดีได้มีรสชาติที่อร่อยจะทำให้ข้าวคลุกกะปิของเราอร่อย มันเป็น ตัวสำคัญเลยนะคะตัวข้าวเนี่ยค่ะ และข้าวของเราไม่แฉะนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือมันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฝาปิด ไว้ก่อนนะคะเพื่อให้ข้าวเนี่ยระอุ แล้ว ค่อยมา นำไปทำเป็นข้าวคลุกกะปิต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ
10 นาที 10 นาที
ก็เราจะ ใช้เวลาประมาณ ใช้เวลา15นาทีนะคะ ปิดเอาไว้ นานกว่านั้นก็ได้ค่ะแต่อย่าต่ำกว่า15นาทีเพราะว่ามันยังไม่ระอุนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยนำไปค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้าวที่ เราคลุกกะปิแล้วครบ15นาทีเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยค่ะนี่ ค่ะ เห็นไหมคะข้าวเม็ด เรียว ไม่แฉะนะคะเรียงตัวกันสวยงามมากเลยค่ะอย่างนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสามารถที่จะเอาไปทำเป็นข้าวคลุกกะปิได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ